การอบรมป้องกันการทุจริตกันครับ จังหวัดเลยนะครับ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการพัฒนาศักยภาพ การเพิ่มความรู้ เพื่อป้องกันการทุจริตในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารงานพัสดุภาครัฐครับ นายบุญเติมเรนุมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการพัฒนาศักยภาพการเพิ่มความรู้ เพื่อป้องกันการทุจริตในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารงานพัสดุภาครัฐ โดยมีนางสาวเบญจมาศกล่อมจิต นักวิชาการคลังชำนาญการนะครับสำนักงานคลังจังหวัดเลย เป็นวิทยากรและถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ด้านการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารงานพัสดุภาครัฐ ให้สามารถเข้าใจขั้นตอนการปฏิบัติงาน และสามารถปฏิบัติงานให้ถูกต้องตามกฎระเบียบที่กำหนด พร้อมทั้งปลูกฝังค่านิยมเกี่ยวกับการป้องกันการทุจริต และประพฤติมิชอบในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารงานพัสดุภาครัฐ ให้ตระหนักถึงการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส และตรวจสอบได้
ทางด้านของนายนราวุฒิรัตนังนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคลค่ะก็ได้กล่าวว่าการอบรมครั้งนี้เน้นการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารงานพัสดุภาครัฐนะคะให้สามารถเข้าใจขั้นตอนการปฏิบัติงานให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ข้อคิดเห็นปัญหาอุปสรรคต่างๆในการจัดซื้อจัดจ้างค่ะระหว่างผู้เข้าร่วมโครงการวิทยากรนะคะแล้วก็มีตัวแทนจากส่วนราชการทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยเนี่ยมาร่วมอบรม 60 คนด้วยกันค่ะ